สวัสดีครับนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็ไม่รอช้านะฮะจะเล่นมิสกินั่นเองนะฮะซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในโลเกนนั่นเลยนะจีบีบี
งั้นผมขอเล่นตัวนี้ดีกว่านะ
มาแล้วว่ะ รุ่นที่
ไอ้
11นี่เอง
รุ่นที่6ไฟ โฮคังนุรุ่นที่6นะครับ
เกเกซินาเดมิสกิ
เพราะฉะนั้นเราก็เอ้ยมันแต่ว่ามันไม่มีเราเอาตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะขึ้นเป็นรุ่นที่7นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็จะเอา ไหนแล้ววะ เอ้ยป้าสุนาเดะอยู่ไหนละนี่
โอ้ยมาแล้วว่ะนี่มันซุปเปอร์โฮคาเงะนี่ว่ะทั้ง78ร่างนะฮะ
นี่นะ มา
ดันใหม่เว้นอย่ากดสุ่มดันใหม่ดันใหม่นะโห
ด่านนี้
นั่นแหละสู้ในโคนนะฮะไปเลยสู้ในโคนนะฮะ
หรือว่าวันนี้
ต้องแบบปะทะกันก่อน
นี่นะ
จัดเมล
มาถ้าเกิดรุ่นที่6แพ้เด็กนะจะอายมาก
คนที่6แพ้เด็กเลยนะ
นี่หมู่บ้านข้านะข้าก็ปรุงมาหมดแล้ว
เรื่องของแก
นี่ ชอบชุดเลยแต่ว่าชุดมัน เอากำชุดของคาคาชินี่ดูอุบาทมากเลยเนี่ย
เอา มันอยู่ทุเรศอ่ะเหมือนไปบ่อน้ำพุร้อนยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยจ้าโอ้โหใส่ตอนนั้นไม่ได้เปรียบเลยนะเนี่ย อะไรอะไรโอ้
โอ้ยโดนได้ไงวะ
ความเร็วมันไงล่ะความเร็วมันต่อ มันหลอกเป็นจริงอ่ะปุ๊บต่อไฟฟ้า
โอ้โหโดนอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะสารดาจังโอ้
เฮ้ย
สิตาตู เอาสินะเล็กตู้จังหวะนี้แหละ
ไม่โดนด้วยได้ไงวะ
เอ้ยจังหวะเราหลับตาอยู่มันนั่นนี่
โอ้โหโคตรเยอะ
ปึ๊บ
เอ้ยยังพึ่งเลย
จะพึ่งทำไม
ไอ้ยา
สุดยอดว่ะรุ่นหก
แก่งจริงยอมรับเอาเฮ้ยอะไรวะ
ไงล่ะเป็นไงล่ะมัวแต่ต่อยอยู่
ใช้บ่อยมาก
น่ารำคาญ ทำไมไม่ชาร์จต่อเล่า
เรื่องของฉัน
อะไร ปึ๊บอะไรจะใช้พลังของโอโรจิมารุเหรอ นี่ ฮ่าอะไรอ้ายโซลดาว่าไงวะ
โอ้โหเลือดโคตรเยอะเลยเว้น ฉันไม่เคยคิดจะใช้โหมดเซียนเลยนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย โคตรเก่ง
จริงเดินมาได้ไงวะในวงแหวน มันถูกดึงไปแล้วนี่
ไอ้บ้าเนี่ยรู้ใช้ได้ไงเนี่ย
ปกติ มันใช้ได้ไง
ตายเลยอ่ะ โอ้โหโคตรเก่ง ไอ้บ้าเอ้ย
เหนื่อยเลย
ตามผมมากแล้วนะครับรุ่นที่6
ได้เลยมาเจ้าจริงละ เฮ้ยจ้าเอาไฟมา เอา
สวัสดีครับ โอ้โหเลือดยังไม่ลดเลย
โอ้โอ้
มันโดนแค่อันเดียวอ่ะเสียดายจัง
มาเป็นชุดเลย
ถ้ามันโดนได้หลายหลายอันนั้น เหมือนกับไอ้นู่นก็ยังดีดิ
อะไรเป็นเอ้า ตัวได้ไงวะ
โอ้โห
ปึ้ง
ไอ้เวนเอ้ย
โอ้ โอ้ย โอ้
โอ้โห
โอ้ เอากันผิดเอา
ไอ้ยา ไอ้แข็งแกร่งว่ะ ไอ้ยารุ่นที่6นี่สุดยอดสุดแล้ว
อะไร อะไรจ๊ะอะไร อะไรปุ๊บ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 ต่อเนื่อง ปึ้งปึ้ง ได้ไงวะ
โอ้โห
ได้ยังไง
ไอ้ยา
ชื่อ ไปมาเรียบร้อย
ไม่เคยที่คิดจะไม่โดนถ้าไม่ตายเลย
มาปู
คือสเต็ปผมนี่เทพมากเลยนะแบบว่าหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าคือทำอะไรถ้าไม่ตายไม่ได้เลยไอ้ยา
จ้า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 
มันยังไม่ตายสักแอะเลยนะเนี่ย ยอดเลย
โอ้ตัวนี้ชินี่หรอ ฮะอีกครั้ง
โอ้มันกันอย่างเดียวเลยว่ะ
ปื้ม ซันโด มาได้จังใด จังใดฮะ นี่เกือบไปแล้ว
เอาหยอ
แตกให้หมดแตกให้หมด แรงไหมชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยชั่ว
แรงมาก ไอ้ยามันเก่งๆจังวะ
เรียบร้อยเลย
ตื้อถ้า
นี่กดหายตัวก็ดี
เฮ้ย
โอ้คนโนฮามารูเห็นไหมโอ้
เอา ไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะครับ
เอ้าโอ้ตายแล้ว
เอ้ยเฮ้ย ไปเลย เอาจะนักจะต้องซื้อโอ้โห
โอ้ โอ้
ไม่ สารดา ฉันนาโร
แค่อะไรขนาดนั้น
ขอบคุณค่ะ
แค่เนี้ย
โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย
เอาไฟฟ้า อีกที
โอ้โห โอ้โหมันรถโคตรเยอะ แต่ของเบนนี่รถโคตรน้อย
ไฟฟ้าไม่โดนเหรอวะเนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยโดนนาโตะโจมตีเข้าไปแหลก
มา กดมั่วได้เทพมากเบนไอ้บ้าเอ้ย
กดโป้ที่ไหนวะ
โอ้โห กดมั่วได้มีชั้นเชิงมากมาอีกทีนึงต้องแก้แค้นเก่งเกินไปละ
ใครไม่ใช่ไหม
เบน แข็งแกร่งกับกดมั่วมีชั้นเชิงมาก เนี่ยดูว่ารู้เลยนี่มั่วถ้าเป็นพี่พี่ไม่กดแบบนี้ไงแต่พี่ก็กดตามเมื่อกี้ อยากรู้ไงว่าเป็นยังไง
นี่
โอ้โห
ตึงทำไม
ความเร็วสเต็ปมันเท่มากเลย
นี่ตั้งหลักแล้ว
โอ้โห เอาไงดีวะคุณผู้ชม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต่อเรื่องปุ๊บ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 โปรไฟล์ไม่โดนสักแอะเลย
โอ้โหวิ่งไปไหนนะซาดาระ
อะไรซะละ ฮิฮิตึงตึงแน่นอน
ไอ้ยาถ้ามันพุ่งไปทำแมวอะไรเนี่ย
ชิงเอ้า
มันชิงอะไรของมันไม่รู้
โอ้โหโดน หมัดของสตามะเข้าไป หมัดวันพัน เอ้าเอ้า
ย่อ โอ้โหแม่งโคตรเป๊ะ
ไม่โดนไม่โดนหรอวะเนี่ยเอ้า พักไปแป๊บ
ไอ้ยะ จะนะ เอากำ
เอาใส่พ่อ
ไอ้ยาไม่ทัน กดกันแล้วด้วยกันไม่ได้ ไอ้ยาเหมือนแบบเขาอ้างเลยกดกันแล้วด้วย
โอ้ไม่น่าเข้าไปเลย
ไอ้
โอ้ไม่น่าเล่นนารูโตะเลยเมื่อกี้ มันจะทำความดาว
โอ้ยไม่ทันไอ้ยาเปลืองฟรีเลย
มา ชิงไม่โดนเหรอ
เออไม่โดนนะดิไอ้บ้าโดนก็เจ็บดิ
โอ้โห ปึ้ง
เออโดนก็เจ็บดี
ไม่น่าพุ่งเข้าไปเลยเพราะมันจับจังหวะเราได้แล้วสินะ
ไม่อะพอเล่นตัวนี้ต่างหาก
แล้วจะหยุดทำไมวะเรากดปุ่มผิดไปหยุดเฉยปุ๊บปึ้ง สายหน้าตบเป็นตัวรอดแล้วเนี่ย เอาโดนอีกวะแล้วเอา
นาโตะตัวล่อ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบขนาดนั้นละโอ้ เฮ้ยรอบนี้แพ้ว่ะ
เฮ้ยไอ้รุ่นที่6อะไรหนักหนา
ปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้โหรุ่นที่6เอ้ย
ปูวิ่ง ปูวิ่ง
โอ้ยโดนก่อนไอ้บ้าเอ้ย
น็อกเลย อะไรนักหนาวะ สนุกกูไม่ได้ ไอ้ตายว่ะ มึงดิ สนุกกูไม่ได้
รุ่นที่6แน่นะไอ้บ้า ผมใช้ถ้าไม่ตายไม่ค่อยเก่งเลยฮะท่านอาจารย์
ฟึบ
ไอ้จ่าโดนด้านหลังเฉยเลย
เอาไปฟอก ฟึบโอ้ เกลียดไอ้มิสกิเนี่ย เรียบร้อย
โอ้โหเร็วมาก
ปูมโอ้ไม่โดน บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว พึ่
โอ้โหหลบทันไม่หลบทันนี่คือตายอย่างเดียวเลย
ง
ฮึดเยอะ
โอเคจังหวะพุ่งมาแล้ว
ฮึด เป็นของแก
ต้องรอจังหวะดีๆสินะ
โอ้โหสายชอบมิสกิแต่ไม่ได้ใช้มิสกิเลยต้องเล่นตัวเนี้ย ฉันนาโร
โอ้สันนาราได้ไงวะ
ฉันนาโร
โอ๊ ย ตามันเร็วไปไหม พึ่ง สันนารามาอีก
เฮ้ย ไอ้หยา
ใช้หมอกควันก็เหรอ ม่านควัน ไม่มีทางใช้ได้เลย ไอ้จะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ปึ้งดิ ปึ้งปึ้ง
ไอ้ยาโดนซะงั้นเรา นิดเดียวเอง
เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน
ให้เต็มก่อนให้ชาร์จเต็มก่อน
ปึ้ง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  จังหวะนี้ปุ๊บ ลุกขึ้นมาดิอะไรวะอะไรไฟฟ้า มาเอาจริงละไม่ไหวแล้วไฟ
มาสิท่านรุ่นหกจะร้อนตัวเหมือนเด็กทำไม
อะไร โอ้ยไม่น่าจับพุ่งไปเลย ไฟไว้น่าดูแน่นอน
อ๋อ เฮ้ยอย่า
ปุ๊บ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  เรียบร้อย
เอากดหายตัวไม่ได้อ่ะอยากจะกดยอมแพ้เพราะถ้าไม่ตายกดหายตัวไม่ได้เนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
ขโมยงูอึกอาจารย์เฮ้ยอาจู
เฮ้ย
ตูม
ไอ้ยายังไม่จบด้วย แต่ว่ากดหายตัวแบบรุนแรงมากเลยนะเมื่อกี้แบบกดไม่ติด
อะไรวะ ปึ้งไม่แตกเหรอไม่เป็นไรโอ้เอาไฟฟ้า อ้าว โอ้โหปึ้ง ไอ้ แพ้แล้ว
ฮึดย่อ
เอาหายตัวไม่ได้แล้ว
อย่าท่านอาจารย์ไม่
โอ้โหโอ้
เอ้ยท่านอาจารย์ อย่าเข้ามาบรูโตะอะไรฉันจะเข้าไป เย้ยดับไปสันดาเรา
ไม่ตาย
ขอบคุณค่ะ
จะแท็กมือ ทำไม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอทีเถอะชนะปึ้ง เอ้ยฟัน ฟัน ฟัน ไม่ยังไงซูซานโน่สู้ไม่ได้เพราะเลือดเราปริ๊ดเดียว
แล้วแปลงร่างทำไมก็รู้ว่าสู้ ซานาระไม่ได้อะไรนะ
ซาลาดะ อะไรซันนาระคืออะไรวะ
ซันนาโร่ตั้งนานโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตุดเราไปก่อนนะครับก็ใหม่คราวหน้านะครับผมอย่าลืมเจอกันใหม่นะในอาทิตย์หน้านั่นเองนะจ้าบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ